สวัสดีเพื่อนกันด้วยนะ กลับมาเจอเฮียหล่อนะ อยู่กันกับค่าย PGSLOT77 นะ เดี๋ยวเฮียขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้นะ แอดและแอดไปกันได้นะ ไลน์แอด PGSLOT7 นะ มา กลับมาเกมที่ชอบนะ Galactic Gems นะ มาให้ดูวิธีการเล่นนิดนึง สัญลักษณ์นะ ถูกแพง ทองแพงสุด แต่ก็3แถวขึ้นไปนะ แบบนี้นะ แตกมันก็เข้าฟรีเกมให้เรานะ บอกเลยเกมเนี้ยมันนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ไป เฮียขอกดเองนะ เบ็ดต่ำสุดที่5บาท มาลุยครับ ไหลไป J ขาด J นะ ไหลเกินไปมั้ง ไหลเกินไปมั้งพนม เหลือ300กดออโต้แม่ง เคไปดิ เอา ไม่ออโต้ให้กูเหรอ แตก นั่นไง ไม่ไหลให้เลย ไหลก่อนนะครับพี่น้อง เฮ้ย โอเคแถวหน้ามาแตกสวยสวย สวย อุ้ย อีกแค่ทีเดียวเอง สวย ภาษี อู้สวย ไปครับเข้าฟรีสเกมอย่าง ไม่ยากเย็นนะ เก็บแต้มหลอดนั่นไงกำลังจะพูดเฮ้ยโอ้ยสวยไม่ทันมองว่ามันได้โอเคเก็บแต้มมาก่อนนะเก็บครบหลอด โอ้หมดโอ้ได้เว้ย มันก็จะเพิ่ม respin life ให้เรานะครับ อันนี้คือหมดละโอ้ นะประมาณนี้ มา จัดใหม่ ถือว่ายังไม่เยอะนะ ไปก่อน สัญลักษณ์มาไม่แพงเลยเมื่อกี้มันก็เลยได้น้อยนะ ไปครับ ตัวหน้าแถวหน้าแตกสวยอู้สีทอง หมดออโต้เลยขอกดเองนะ มาหมดสุดท้ายขอหน่อยวะ โอเค มา เอาเทอร์โบออก อะไรไปครับ10มา J แต่ถ้าพูดแล้วแม่งเวลาเข้าโบนัสมันก็ ยากเหมือนกันนะ ไม่มีตัวติดมามันก็คือ หายไปเลยนะ โอ้10มาสวย อีกทีนึงอีกทีนึงครับ โอ้ โอ้เต็มแถวเต็มแถวเต็มแถว big win โอเคมาที่100เข้า free spin เข้าโบนัสนะเข้าโบนัสนะมา ขอหน่อยวะ ขอหน่อยวะ10มาสวยเต็มแถว ขออีกสักหนึ่งชีวิตให้มันชื่นใจอ่ะเจมาครับตอนนี้เรามี2ชีวิตแล้วนะ ไปไหลไป เจมาสวยโอ้ย เค big win มาชัวร์แล้วมาแน่ว่ะ ไอ้หาเกมนี้ โดนใจผมจริงๆ โอ้สวย อุ้ย สวย3ชีวิต3ชีวิต โอเคใช้ไป1มาก่อนใช้ไป2มาก่อนโอเคคิวมานะ มาที่6อัน โอเคเก็บอีก5ตัวอีก5ตัวเอง โอ้สุดท้าย โอ้สวยอุ้ยมันยังไม่ครบอะดิ ขาดอีกหนึ่งเองขาดอีกหนึ่งเองมาก่อนมาก่อนมาก่อน อุ้ย ที่400ว่ะ เอาว่ะได้อยู่ว่ะ อุ้ย เข้า free spin โคตรง่าย กำไรก็มา บอกเลย เลิก กำไรลอยตัวแล้วนะ ยังไงเฮียฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเฮียจะลงคลิปทุกวันนะ ยังไงฝากไลน์แอดไปด้วยนะ ไลน์แอด PGSLOT7 นะครับยังไงเฮียไปก่อนสวัสดีครับ